ชวนคุณผู้ชมมารู้จักหลักสูตร Wellness and Healthcare Business Opportunity Program for Executive WHB รุ่นที่ สาม ค่ะ หลักสูตรสำหรับผู้บริหารระดับสูงนะคะ โดยความร่วมมือของมหาวิทยาลัยมหิดล บริษัทไทยพัฒนาสุขภาพจำกัด กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุข Department of Community and Global Health The University of Tokyo และหัวเว่ยเทคโนโลยีไทยแลนด์ค่ะ จะมีความน่าสนใจอย่างไรกันบ้างนั้น มีรายงานพิเศษมาฝากค่ะ หลังการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ธุรกิจ Health and Wellness ถือเป็นธุรกิจที่เติบโตทั่วโลก ขณะที่ประเทศไทยมีนโยบายส่งเสริมอุตสาหกรรมการแพทย์แบบครบวงจร ภาครัฐบาลและเอกชน โดยมหาวิทยาลัยมหิดล ร่วมกับบริษัทไทยพัฒนาสุขภาพจำกัด กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุข หัวเว่ยเทคโนโลยีไทยแลนด์ และ The Department of Community and Global Health มหาวิทยาลัยโตเกียว เดินหน้าหลักสูตร Wellness and Healthcare Business Opportunity Program for Executives หรือ WHB รุ่นที่ สาม หลักสูตรที่มุ่งพัฒนาศักยภาพผู้บริหารด้านธุรกิจ Wellness and Healthcare ของไทย ให้พร้อมเป็นศูนย์กลางด้านการบริการสุขภาพ และการแพทย์ของโลก เพื่อรังสรรค์นวัตกรรมการบริการด้านสุขภาพและการแพทย์ในอนาคต
ในหลักสูตรทางด้าน WHB นะคะก็คือเรื่อง Wellness and Healthcare นะคะ for Business Opportunity นะคะคือเป็นการทำหลักสูตรไม่ใช่แค่เรื่องวิชาการอย่างเดียวนะคะเป็นเรื่องวิชาการทางด้าน Healthcare ขณะเดียวกันก็มีเรื่อง Wellness ซึ่งถือว่าเป็นเทรนด์ของโลกด้วยมารวมกันนะคะแล้วก็มองภาพต่อว่าจะทำไงให้มันเกิดการสร้างโอกาสทางธุรกิจได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยของประเทศไทย หรือการ drive ประเทศไทยไปต่อนะคะถือว่าหลักสูตรนี้ตอบโจทย์ได้ครบนะคะ ตั้งแต่นำผู้มีองค์ความรู้ทางด้านเรียนแต่ละเรื่องขึ้นมามาเป็นวิทยากรบรรยายให้ฟัง ขณะเดียวกันองค์ประกอบของผู้ที่เข้ามาเรียนแต่ละคนนะคะก็มีองค์ประกอบที่ผสมผสานกันได้ดีมากเลยนะคะตั้งแต่ฝ่ายวิชาการจากมหาลัยมหิดลนะคะหรือจากมหาลัยต่างๆ ขณะเดียวกันทางด้านผู้ที่เข้ามาเรียนจากฝ่ายราชการนะคะขณะเดียวกันก็คือมาจากฝ่ายเอกชนนะคะถือว่าเป็นองค์ประกอบที่ลงตัวมากๆในการทำหลักสูตร WHB ค่ะ
ที่ผ่านมาในประเทศไทยเป็นที่ยอมรับในเรื่องของ การท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ละนะครับแต่ว่านี่เป็นมิติอีกอันนึงคือการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ซึ่งเป็นมิติที่กว้างกว่า นั่นแต่ด้วยศักยภาพของประเทศไทย ทั้งในเรื่องของ ทรัพยากรบุคคลนะครับแล้วก็ในเรื่องของ สิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็สำคัญสุดคือวัฒนธรรมไทยเนี่ยแล้วก็เรื่องของภูมิปัญญาไทยเนี่ยผมว่ามันตอบโจทย์ได้มากๆ แล้วก็ถ้าเราร่วมมือกันเนี่ยเราก็คงจะต้องขึ้นไปเป็น hub ของ wellness ของโลกได้เช่นเดียวกับการเป็น medical tourism ของโลกเช่นเดียวกันครับ
หลักสูตร WHB ได้มีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้บริหารและผู้ประกอบการ Wellness and Healthcare จากภาครัฐบาลและเอกชน มาร่วมให้ความรู้ แลกเปลี่ยนมุมมองในการทำธุรกิจ ทั้งในด้านการที่จะก้าวเป็นศูนย์กลางการบริการด้านสุขภาพและการแพทย์ระดับโลก Wellness มิติใหม่ของความมั่งคั่ง สังคมสูงวัยโอกาสใหม่แห่งธุรกิจ นวัตกรรม Digital Health ธุรกิจด้านสุขภาพและการแพทย์ใน Metaverse และด้านอุตสาหกรรมการแพทย์ในวิถีใหม่ หลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเสิบเก้า
จริงๆ หลักสูตร WHB ผมว่ามีประโยชน์ทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับ ในส่วนภาครัฐเองเนี่ยเราสามารถที่จะมาร่วมมือกับภาคเอกชนในการส่งเสริมให้ธุรกิจ Wellness กับ Healthcare เนี่ยเป็นธุรกิจที่เป็นประโยชน์ในเชิงเศรษฐกิจและสังคมกับประเทศไทย ขณะเดียวกันนะมีอีกด้านหนึ่งก็คือว่าในด้านของสังคมผู้สูงอายุ ซึ่งเมืองไทยจะเจอภาระเรื่องสังคมผู้สูงอายุอย่างรวดเร็วมากนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเราไม่รีบดูแล ตั้งแต่วันนี้เนี่ยในอนาคตเนี่ยคนไทยจะป่วย แล้วก็มีค่ารักษาพยาบาล ทั้งในเรื่องของผู้สูงอายุและความเจ็บป่วยค่อนข้างมาก การป้องกันในเรื่องของ wellness นะครับ ซึ่งเป็นการดูแลรักษาป้องกันไม่ให้เกิดการเจ็บป่วยก่อนที่จะเจ็บป่วยขึ้นมาเนี่ยมันมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ผมว่าภาครัฐเอกชนน่าจะมาร่วมมือกันในส่วนนี้
นอกจากนี้การเข้าร่วมหลักสูตร WHB ยังสร้างสัมพันธภาพ สร้างเครือข่ายสังคมธุรกิจ Wellness and Healthcare ระหว่างผู้เข้าอบรม ต่อยอดให้เกิดธุรกิจใหม่ในประเทศได้มากขึ้น
ค่ะก็เรียนเชิญนะคะท่านที่สนใจนะคะถ้าท่านที่สนใจทางด้านตัว explore ธุรกิจใหม่ๆนะคะหรือต้องการมองภาพว่า Wellness and Healthcare เป็นยังไงนะคะและต้องการมาเรื่ององค์ความรู้หรือมาแชร์ความรู้ที่ท่านมีอยู่นะคะแล้วก็มามองภาพว่าสิ่งที่เราเข้ามาเรียนแล้วเราสามารถ get along กันไปยังไงได้บ้างนะตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะซึ่งตรงนี้ขอเชิญค่ะท่านที่มีความสนใจในเรื่องนี้หลักสูตรนี้ไม่ได้เหมือนหลักสูตรอื่นทั่วๆไปนะคะที่ว่ามาเรียนอย่างเดียวเรื่อง connection อย่างเดียวแต่มันคือการสร้างโอกาสทางธุรกิจได้ซึ่งมีการเกิดได้จริงๆค่ะ
ผู้ที่สนใจสมัครเข้าอบรมหลักสูตร WHB สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ประสานงานหลักสูตร WHB โทร ศูนย์สอง สี่สี่แปด หนึ่งเก้าเจ็ดห้า และ ศูนย์หกห้า เก้าสี่เก้า สี่เจ็ดสี่หนึ่ง หรือเข้าไปดูรายละเอียดของหลักสูตรได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู เอช บี ดอท อินโฟ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจหลักสูตร WHB รุ่นที่ สาม นะคะ เปิดรับสมัครกันแล้วตั้งแต่วันนี้ค่ะ ไปจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ หรือว่าสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์หกห้า เก้าสี่เก้า สี่เจ็ดสี่หนึ่ง หรือว่า ศูนย์แปดเจ็ด สามสามสอง ห้าหกสี่ศูนย์ ศูนย์แปดห้า หนึ่งเก้าแปด หนึ่งห้าห้าแปด หรือว่าติดต่อไปที่ LINE ไอ ดี นะคะ WHB Info ได้ค่ะ